น้ำตกเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดยธรรมชาติ เกิดจากแหล่งน้ำที่สะสมกันบนภูเขา ผนวกกับการกัดเซาะจนเกิดเป็นธารน้ำ แล้วไหลลงมาจากหน้าผา แต่ทว่าสิ่งสวยงามนี้เกิดขึ้นอยู่ในทุกมุมของโลก การได้ชมภาพน้ำจำนวนมหาศาลไหลลงจากหน้าผาลงสู่แม่น้ำเบื้องล่างนั้นก่อให้เกิดความรู้สึกที่พิเศษยากเกินจะบรรยายเลยทีเดียว และวันนี้ Diary World จะพาทุกท่านไปพบกับ สิบ อันดับน้ำตกที่สูงที่สุดในโลกว่ามีที่ไหนกันบ้าง พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
อันดับที่ สิบ น้ำตกบราวน์ ตั้งอยู่ที่ ดาวฟูซาวด์ ประเทศนิวซีแลนด์ มีความสูง แปดร้อยสามสิบหก เมตร อันดับที่ เก้า น้ำตกเจมส์บรูซ ตั้งอยู่ที่บริติชโคลัมเบีย ประเทศแคนาดา มีความสูง แปดร้อยสี่สิบ เมตร อันดับที่ แปด น้ำตก Pu'uka'oku ตั้งอยู่ที่ฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกา มีความสูง แปดร้อยสี่สิบ เมตร อันดับที่ เจ็ด น้ำตก Balåifossen ตั้งอยู่ที่ฮอนดาแลนด์ ประเทศนอร์เวย์ มีความสูง แปดร้อยห้าสิบ เมตร อันดับที่ หก น้ำตก Vinnufossen ตั้งอยู่ที่ เมอร์เลอและลุมดาว ประเทศนอร์เวย์ มีความสูง แปดร้อยหกสิบ เมตร อันดับที่ ห้า น้ำตกยามบิล่า ตั้งอยู่ที่อามาโซนัส ประเทศเปรู มีความสูง แปดร้อยเก้าสิบหก เมตร อันดับที่ สี่ น้ำตก Oloupena ตั้งอยู่ที่โมโลไค ฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกา มีความสูง เก้าร้อย เมตร อันดับที่ สาม น้ำตก Tres hermanas ตั้งอยู่ที่ โอติชิ เนชั่นแนลพาร์ค จูนิน ประเทศเปรู มีความสูง เก้าร้อยสิบสี่ เมตร อันดับที่ สอง น้ำตกทูเกล่า ตั้งอยู่ที่ควาซูลูเนทัล ประเทศแอฟริกาใต้ มีความสูง เก้าร้อยสี่สิบแปด เมตร อันดับที่ หนึ่ง น้ำตกแองเจิล ตั้งอยู่ที่ แคเนมาเนชั่นแนลพาร์ค โบลิวา ประเทศเวเนซุเอลา มีความสูง เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร
หากท่านชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม